เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยะตีมทีวีทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับ เป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่างให้เขาได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ พี่น้องที่เคารพครับ ที่ผมมายืนหน้ากองอิฐเนี่ยนะอยากจะบอกว่า ทรายทุกเม็ดอิฐทุกก้อนนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับงานการก่อสร้าง บ้านพักพิงเด็กกำพร้าเราอยากจะให้ ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการดูแลเด็กกำพร้าร่วมกันที่ผมยืนอยู่นี่อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เป็นเส้นทางที่จะเข้าสู่ ถนนจากบันนังสตามาสู่เบตงนะฮะและจากเบตงเนี่ยไปสู่มาเลเซียนะครับฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ของชมรม มุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับเขากำลังจะเริ่ม ทำสถานที่ละหมาดนั่นคือมูซอลลาด้านขวามือนี้จะเป็น บ้านพักพิงเด็กกำพร้า ซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจ 17 ปีที่ผ่านมาที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าได้ร่วมมือกับ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงดูแลเด็กกำพร้าในพื้นที่เบตงอายเวงแห่งนี้เนี่ยนะครับถือเป็น ช่วงระยะเวลาที่สำคัญและเป็นช่วงที่เราประทับใจกับความดีที่เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางประสานน้ำใจจากพี่น้องมาลงในพื้นที่แห่งนี้ณ บัดนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งนะครับกับการดูแลเด็กกำพร้าอย่างเป็นรูปธรรมนั่นก็คือการสร้างบ้านพักพิงให้กับเด็กกำพร้า หวังในความโปรดปรานความเมตตาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การทำงาน แห่งนี้เนี่ย สร้างบ้านพักพิงเด็กกำพร้าแห่งนี้ได้รับความสำเร็จและพัฒนาไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับลูกกำพร้าให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันครับ
ยารอซูลัลลอฮ์ท่านก็เป็นเด็กกำพร้าที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธา ยาฮะบีบัลลอฮ์ ยารอซูลัลลอฮ์ท่านก็เป็นเด็กกำพร้า ที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธา ยา ฮะบีบัลลอฮ์เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบี คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่ โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ท่านผู้ชมครับเรามาพบกับผู้บริหารชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนี้นะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรนี่ทีมงานคณะบริหารท่านประธานท่านโอ้โหนี่อดีตประธานมีครบเลยนะครับวันนี้เขามีโครงการดีๆอย่างไรนะครับจะสร้างอะไรที่สถานที่แห่งนี้ให้ท่านผู้ชมพบกับคุณซอฟวานแปะแนะนะครับซึ่งแนะนำตัวด้วยจะได้แนะนำทุกๆคนด้วยเชิญฮะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมซอฟานเป็นเนี่ย เลขาของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับแล้วก็ ขวามือผมนะครับเตอร์มิซีอิตัมนะครับก็เป็นประธานชมรมคนปัจจุบันนะครับแล้วก็ส่วน อาจารย์ยูโซ ขวามือนะครับอาจารย์ยูโซการีก็เป็นอดีตประธานตอนนี้เป็นที่ปรึกษาอาวุโสนะครับของชมรมมุสลิมสัมพันธ์แล้วก็ ส่วน เบลอนะครับอับดุลลอฮ์แก่นวงนะครับก็เป็น รองประธานชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับแล้วก็ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเนี่ยได้ดำเนินการมาปีนี้ปีที่17นะครับได้เริ่มก่อตั้งมาเมื่อปี 2549 นะครับ
หลักๆทำอะไรฮะ
หลักๆของงานชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงก็คือแรกเริ่มเดิมทีดูแลเด็กกำพร้านะครับดูแลเด็กกำพร้าในพื้นที่อำเภอเบตง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำในเรื่องของกิจกรรมการกุศลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือด้าน มนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมเรื่องอุทกภัยวาตภัยในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ทางชมรมได้รวมกลุ่ม กันมาแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือนะครับ
ครับเดี๋ยวทีนี้ จะให้ท่านประธานมูลที่ศรัทธาชนภาพที่ท่านผู้กองฟารุกเนี่ย ลงมาที่เบตงนี่ก็หลายครั้งนะครับ ที่เราเห็นภาพการทำงานการช่วยเหลือหรือในโครงการเฉพาะกิจต่างๆเนี่ยผู้กองคงให้รายละเอียดได้ดีเชิญครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมมีโอกาสมาที่เบตงนี่หลายครั้งแล้วนะครับจากครั้งแรกที่จำได้เลยก็มีความรู้สึกประทับใจในการรวมกลุ่มของพี่น้องชาวเบตงตั้งเป็นชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเนี่ย
ครับ
จะประกอบไปด้วยบุคคลที่มีคุณภาพของชุมชน นะครับเป็นทำงานหลายๆที่นะครับทำงานอย่างมีศักยภาพแล้วก็เขารู้จักรวมตัวกัน พอรวมตัวกันมันเกิดพลังนะครับแล้วเขาก็ทำงานได้อย่างเข้มแข็ง เราเห็นการทำงานเรียกว่าเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเลยนะครับและเราก็ มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ ผูกพัน เลยอดไม่ได้ที่เราจะต้องมาเยี่ยมกันบ่อยครั้ง นะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าจะมีการพัฒนา ชมรมเนี่ยให้ก้าวหน้าต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับเราเห็นการพัฒนาอันเนื่องมาจากว่าบุคลากรของชมรม มุสลิมสัมพันธ์เบตงนั้นมีคุณภาพเป็นครูบาอาจารย์เป็นสาธารณสุขนี่เป็นเลขาท่านนายกนะฮะอบต.นะฮะหลายท่านเขารวมตัวกันแล้วมาเสียสละ ภาพลักษณ์ภาพแรกที่เราเห็นก็คือการทำงานเพื่อเด็กกำพร้าแล้วก็งานเฉพาะกิจต่างๆอันเนื่องมาจากว่าการช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาจุดนี้เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยเห็นกองหินเห็นการก่อสร้างเนี่ยนะคุณสับวานคงให้รายละเอียดตรงนี้ว่าจะทำอะไรแล้วที่แปลงนี้เนี่ยเห็นว่าโอ้โหสวยงามทีเดียวอยู่ริมถนนนะครับ มีโครงการจะทำอะไรเชิญฮะ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับโครงการที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นโครงการ ศูนย์ช่วยเหลือศูนย์พักพิงของเด็กกำพร้าแล้วก็ จะทำมุสลาไว้สำหรับนักเดินทางที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเส้นที่เราเห็นอยู่ด้านข้างนะครับข้างผ่านที่ชมรมเนี่ย จะเป็นเส้นที่จะเข้าไป บันนังสตาทานโตตัวเมืองเบตงแล้วก็จะไป ฝั่งมาเลเซียอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีนักเดินทาง ผู้ที่สัญจรไปมานะครับก็จะเข้ามาบริเวณนี้ แล้วก็เราก็เลย มีจุดประสงค์ก็คือสร้างเป็นศูนย์พักพิงเด็กกำพร้าแล้วก็เป็นมุสลาไว้สำหรับนักเดินทางนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ผู้กองฮะเป็นไงฮะ
ครับ
เขาจะสร้างบ้านพักพิงนะผมคุ้นๆมากเลยคำนี้เนี่ย
ครับอันทำนี้แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าถือว่าตรงนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์
ครับ
มาจากประเทศมาเลเซียแล้วก็สู่เบตงแล้วก็ไปยังอำเภอบันดังสตาทานโตอะไรเนี่ย
ครับ
มันเป็นทางที่ทุกคนจะต้องผ่านหมด แล้วก็โดยเฉพาะเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวไอเยเวงเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศไทยแม้แต่ชาวต่างประเทศก็มาใช้ทีนี้การที่เรามีมูซอลลาข้างทางเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนเดินทางอย่างมากเลยและโดยเฉพาะศูนย์พักพิงเด็กกำพร้าก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นการที่คณะชมรมมีความคิดที่จะดำริสร้างมูซอลลาที่ละหมาดให้กับพี่น้องของเราที่เดินทางมาแล้วก็ตลอดจน ดูแลเด็กกำพร้าด้วย ผมมีความรู้สึกยินดีแล้วก็เต็มใจอยากจะดำเนินช่วยกันอย่างเต็มที่ครับ
พี่น้องครับเราประสานงานกัน ส่งเสริมช่วยเหลือกันมาโดยตลอดนะครับทั้งคุณซับวานติดมิซีนะฮะอาจารย์โซเบลอเนี่ยนะครับ เราคิดว่าสิ่งที่เราเชื่อมโยงกันนะด้วยกับความเป็นพี่น้องอินนามันมุมินูนอิควะ ความ เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมันทำให้เราผูกพันกันโดยที่ รักกันด้วยความเป็นผู้ศรัทธานั่นแหละนะครับ คิดว่าสร้างมูซอลลาสร้างบ้านพักพิงนะประธานชมรมเนี่ยคุณติมิซีเนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็จะได้ประโยชน์อะไรฮะเชิญฮะ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คือการสร้างมูซอลลาเขาตะกล่าวว่าการเป็นวากัฟอย่างหนึ่งคือวากัฟนี้เราจะไป รับในโลกหน้าเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่จะไหลไปตลอดครับตอนที่เราพอเราบริจาคเนี่ยคือการวากัฟ ความวากัฟคือ ความดีที่ไม่สิ้นสุดใช่ไหมครับการวากัฟ
ความ ทานไหลรินเนี่ยนะ
หลายลินเลยครับไปถึงครับก็ จุดประสงค์ที่เรา คิดริเริ่มได้ประชุมในคณะกรรมการชมรมก็เพื่อจุดนี้ครับเราดูว่าเบตงเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกับท่านที่ผู้กอง ปารุมานะครับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับและก็น่าเดินทางมาละหมาดบางที ที่ละหมาดมีแล้วแต่อาจจะเข้าไปข้างในแต่ที่นี้คือติดสีเลนถนนหลักเลยครับเลี่ยงเมืองเบตงครับครับ
งั้นอุสตาซอฮะเชิญครับนะมีความคิดเห็นอย่างไรและจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการที่เรามีโครงการเช่นนี้ฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คือตอนนี้เรามีที่ดินเรามีแล้ว
ครับ
สิ่งต่อไปคือเราอยากจะได้สิ่งที่ก่อสร้างที่ว่านี้ที่พักพิงของเด็กกำพร้าและก็มูซอลลาแต่ตรงนี้เราความรู้สึกว่าเราเนี่ย จะทำยังไงแต่บางอย่างก็ จะขอช่วย ทุกท่านนะครับช่วยเพราะว่าเราก็ใช้ความสามารถของเราแต่บางครั้งก็ต้องพวกเราช่วยให้อะไรเกิดขึ้นตามที่เราเห็นภาพลักษณะนี้ครับ
ครับ
ก็อยาก ขอยาซากัลลอฮ์ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
เชิญเบลอกันวงฮะนี่เป็น รองประธานชมรมแล้วก็เป็น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นี่ก็เป็น
เชิญฮะ
<coughs> ถือว่า เราดำเนินการมา10 กว่าปีนี่เป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวที่สำคัญของชมรมฮะที่เราสามารถที่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ และก็ได้รับการช่วยเหลือและก็สนับสนุนจากทีมยาตีมทีวีที่ว่าเราประสานกันมาตลอดปีไหนที่เรามีงานก็มีอะไรขอการช่วยเหลือกันก็ประสานกันตลอดอันที่คือว่าเป็นเขาเรียกว่า background อันหนึ่งที่ว่าทำให้ทีมชมรมเรายังยืนอยู่ได้ ถ้าเป็นทีมจับกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนั้นล้มไปนานนะครับนี่เราอยู่ได้เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องศาสนาแล้วก็ที่จะพัฒนา ที่พึ่งพิงให้เด็กกำพร้าคือว่าบางครั้งเด็กกำพร้าบางเคสก็ไม่มีที่พักพิงต้องเร่ร่อนหรือว่าไป สร้างเพิงอาศัยอยู่ที่ตามเพิงที่ว่าเก่าๆโทรมๆอนาคตถ้าหากว่ามีเคสลักษณะนั้นก็สามารถที่จะแวะเข้ามาพักพิงตรงนี้เป็นที่พักพิงชั่วคราวได้หรือจะอาจจะต่อไปถึงว่าพักพิงถาวรก็เป็นได้ครับ
ครับ ผู้กองฮะเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมคงจะสรุปสั้นๆเลยก็เราจะสร้างสิ่งสำคัญนะครับ
ดี
ที่ละหมาดนะครับแล้วก็ที่ดูแลพักพิงเด็กกำพร้าเนี่ย มันเป็นทานไหลรินนะครับเป็นซะดะกอฮ์ยาริยะห์ถ้าพี่น้องได้นะครับสละนะครับ ปัจจัยที่มีอยู่แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ผมคิดว่านะครับ ความโปรดปรานที่พระองค์เราจะมอบให้นั้นคงไม่ไกลเกินฝันนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะสร้างมูซอลลาที่ละหมาดแล้วก็บ้านพักพิงเด็กกำพร้าที่เบตงครับ
ครับ อาจารย์ เบลอได้พูดถึงเด็ก <coughs> กำพร้าที่ไร้ที่พักพิงยากไร้ผมย้อนนึกถึง จุดเริ่มต้นที่เราสร้างบ้านไทยรัฐนะฮะเพื่อรองรับเยาวชนคนกำพร้าที่ขาดที่พักพิง เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ต่างกันเลยวันนี้เบตงมีการรวมทีมกันทำงานศาสนาทำงานเพื่อสังคม ทำงานเพื่อเด็กกำพร้า วัตถุประสงค์หลักตรงนี้ก็คือการสร้างมูซอลลาสถานที่ละหมาดพร้อมทั้งบ้านพักพิงเด็กกำพร้านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความดีที่ท่านพี่น้องที่จะได้รับ ผลบุญนะทานไหลรินที่เป็นการซอดะกอฮ์ญาริยะห์ที่ดินนี้ผืนนี้เนี่ยนะฮะเขาเดี๋ยวจะลงรายละเอียดกับ คุณซับวานะฮะว่าตอนนี้เป็นที่ดินของใครอย่างไรได้โอนแล้วหรือยังนะฮะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกิดความมั่นใจนะครับว่าถ้าจะทำไปแล้วเนี่ยมันเป็นของส่วนกลางไหมหลายท่านก็สอบถามนะฮะตรงนี้เชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับก็ที่ดินผืนนี้นะครับ ทางสมาชิกชมรมเนี่ยได้ ร่วมกันนะครับ ซื้อ นะครับ1ไร่เศษราคา 2.5 ล้าน นะครับแล้วก็ได้จัดสรร เพื่อจะเอาเงินมาซื้อส่วนที่ดินฝั่งนี้เพราะว่า พอระดมจริงๆอ่ะก็คือจัดสรรให้สมาชิกภายในชมรมซื้อ
ครับ
ช่วยนะครับช่วยซื้อ นะครับแล้วก็ได้เงินมาล้านกว่า
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราระดมกินน้ำชาอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาท
อันนี้เป็นที่ส่วนกลาง
ก็ได้ เป็นที่ส่วนกลางก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเรา
ครับ
ที่ส่วนนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย จะเป็นทั้งหมด3แปลงนะครับแปลงนี้แล้วก็แปลงฝั่งนี้แล้วก็แปลงด้านหน้าเพื่อไว้สำหรับสร้างอาคารในอนาคตนะครับ ทั้ง3แปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาท ถ้าเบ็ดเสร็จจริงๆอ่ะถ้าซื้อราคานี้คงไม่ได้แต่ด้วยการซื้อทั้งแปลงใหญ่เนี่ย เราได้ราคานี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็เราได้ระดมทุนด้วยการ กินน้ำชาจากพี่น้องในพื้นที่อำเภอเบตงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้ประมาณ 500,000 กว่าบาทอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ ส่วนนี้คือ แผนต่อไปก็คือการสร้างอาคาร นะครับการสร้างอาคาร แล้วก็ตอนนี้ชมรมเนี่ยยังไม่ได้จด นิติบุคคล
คือกำลังจะจัดตั้งมูลนิธิ
กำลังจะจัดตั้งมูลนิธิในอนาคตอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ที่ดินส่วนนี้ล่าสุดได้คุยกับคณะกรรมการอิสลาม จังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตงนะครับในเรื่องของการ ไปบันทึก ทำวากัฟนะครับเพื่อจะเป็นจะให้เป็นที่ดินวากัฟ
ครับ
ให้กับ พี่น้องชาวเบตง นะครับว่าเรามีศูนย์ พักพิงศูนย์ช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่เป็นวากัฟแล้วก็เรามีมูซอลลาไว้สำหรับพี่น้องนักเดินทางณ พื้นที่ตรงนี้นะครับ
ครับ เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะไปจด <coughs> เป็นวากัฟนะเพื่อพี่น้องชาวเบตงเนี่ยแหละผู้กอง
ครับ
คงจะเห็นภาพนะฮะที่ชัดเจนขึ้นเขาแบ่งเป็นส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาให้สมาชิกชมรมเนี่ยได้ช่วยซื้อไปน่าจะเป็น 5-6 ห้องเนี่ยนะแล้วส่วนกลางเนี่ยก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง นะครึ่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะสร้างอาคารบ้านพักพิงเด็กกำพร้าพร้อมทั้ง มูซอลลานี้แล้วส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่จอดรถด้านหน้านะเพื่อให้เกิดความสะดวกเป็นถนนเข้ามานี่ก็เป็นเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมีแบบแปลนให้ท่านผู้ชมได้เกิดความมั่นใจว่านี่เป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่สุดทีมหนึ่งนะในเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้นะครับเชิญผู้กองฮะ
ครับสำหรับผมอยากจะเริ่มต้นเลยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นในการที่จะเชิญชวนพี่น้องบริจาคกัน ที่จะสร้างมูซอลลาและก็บ้านพักพิงเด็กกำพร้า
ครับ
โดยทางมูลนิธิจะขอเป็นผู้เริ่มต้นก่อนในการมอบเงินให้กับคณะกรรมการของชมรมเพื่อที่จะได้รวบรวมเงิน
ครับ ครับ
เพื่อที่จะสร้างมูซอลลาและก็บ้านพักพิงเด็กกำพร้าต่อไป
วันนี้ถือเป็นโอกาสดีฮะศรัทธาชนลงมาจะ ร่วมเปิดการสร้างอาคาร บ้านพักพิงเด็กกำพร้าในฐานะที่เราเป็นองค์กรหนึ่งที่อยากจะสร้างรอยยิ้มสร้างชีวิตความเป็นอยู่พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับลูกกำพร้าเนี่ย ต้องมีที่อยู่อาศัยที่พักพิงที่เหมาะสมสำหรับเขาเชิญประธานชมรมฮะรับมอบตรงนี้นะฮะผู้กองฟารุกจะได้มอบให้นะฮะคุณมนตรีธมานวนิชคงเป็นฝ่ายการเงินของเรานะคงจะได้พูดตรงนี้สักนิดหนึ่งผู้กองให้คุณมนตรีได้แสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับร่วมกันฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แบบผมนึกถึงย้อนไป20กว่าปีของมูลที่เรานะฮะ
ครับ
ก่อนจะเป็นมูลที่เราก็เป็นชมรม นะฮะ เดิมของศรัทธาชนเขาไม่มีที่เหมือนกันต้องอาศัยทางนู้นทางนี้หรือแม้ว่าการไปเยี่ยมเยียนก็อาศัยรถของกรรมการเนี่ยแหละครับ จนวันหนึ่งนะฮะเราได้ที่ดินบริจาค
ครับ
นะฮะในการทำ มัสยิด นะฮะแล้วก็สถานที่ที่ดูแลเด็กกำพร้านะฮะวันนั้นก็ได้เกิดขึ้นมาจนบัดนี้
บ้านพักพิงเด็กกำพร้า
บ้านพักพิงเด็กกำพร้าและอัลฮัมดุลิลละครับพี่น้องครับอันนั้นคือสิ่งที่ สังคมพี่น้องได้ช่วยเหลือ นะฮะตลอดเหมือนกับที่นี่นะครับเขาก็เริ่มต้นจากชมรมอาศัย ที่อาศัยบ้านของกรรมการเนี่ยแหละครับเป็นทำที่ชมรม นะครับแต่ตอนนี้ความมั่นคงมันมีมากขึ้นเพราะว่าเด็กกำพร้าเยอะขึ้นนะครับแน่นอนครับไอ้ที่เนี่ยมันแคบเลยละนะครับก็ต้องหาอาศัยที่ดินแล้วก็จุดประสงค์ก็คือต้องการทำเป็นมูลนิธิ นะครับในการที่จะทำงานได้ยืดยาว รุ่นต่อรุ่นนะครับอันนี้เราพี่น้องเราต้องช่วยกันให้ ทรัพย์สินผืนนี้นะฮะเป็นรูปเป็นร่างในการทำมูลที่ในการทำมูซอลลาในการทำบ้านพักพิงเด็กกำพร้านะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับให้ชมรม
มุสลิมสัมพันธ์
มุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับได้มีความสำเร็จนะฮะในการครั้งนี้ครับขอดุอานะครับให้อัลลอฮ์ทรงให้ ความสำเร็จในที่ดินผืนนี้นะฮะให้ตามวัตถุประสงค์นะและพี่น้องช่วยกันในการบริจาคครับ
เชิญคุณอายุบครับ
ครับ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็รู้จักกันมา ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะ
อืมใช่ครับ
ก็ได้เห็นการทำงานที่ต่อเนื่อง ยาวนานแล้วก็เข้มแข็งนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ ช่วยให้ความ ตั้งใจของคนทำงานเพื่อศาสนาชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเนี่ยได้ประสบความสำเร็จนะครับโดยการที่ ช่วยกันสนับสนุนนะครับในงานนี้ คือสามารถสนับสนุนได้ตลอดนะครับก็ตามที่คณะกรรมการได้จะมีการแจ้งเลขที่บัญชีท่านสามารถบริจาคได้ ก็
อยู่ด้านล่าง
ยินดีโทรมาได้ที่ ที่เห็นอยู่ด้านหน้า จอนี่แหละครับนะครับครับผมครับเชิญครับ
ขอบคุณฮะ ผู้กองฮะเชิญ
นอีแล้วครับผมดีใจนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นตอนหนึ่งแล้วที่เราจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นก็คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์จะประทานให้กับเรานั่นก็คือการสร้างมูซอลลาที่ละหมาดแล้วก็ สร้างที่พักพิงเด็กกำพร้าครับ ก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์นะครับขอพระองค์ได้ประทานความสำเร็จให้กับพวกเราในการทำงานครั้งนี้ด้วยครับ
ผู้กองฟารุกครับ เราอยากจะเสนอโมเดลรูปแบบเดี๋ยวผู้น้องเขาอาจจะฟังไม่เข้าใจ
ครับ
รูปแบบที่เราทำมาเพื่อให้เกิดความสะดวกง่ายดายกับผู้บริจาคผู้ที่ซอดะกอญาริยะห์เนี่ยนะครับ จะตั้งเป็นกองทุน
ครับ
ย่อยๆเพื่อให้ง่ายดายคนมีมากก็สามารถทำได้มากคน มีน้อยแต่อยากจะทำก็ทำได้นะฮะ ให้สะดวกคิดว่ายังไงดีฮะ
ก็กองทุน
กองทุนละเท่าไหร่ดี
จะ500พอไหม
ครับ
หรือ 1,000 บาท
500ใช่ 500ก็ได้นะ 500 ครับ
500 500 ดีกว่านะ
กองทุนละ500 บาทนะครับแล้วก็
เพราะถ้ามันเป็นแสนกองทุนมันก็เป็นเงินไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ
ครับ นะเอาละครับพี่น้อง เราเริ่มกันกองทุนละ500 บาทตรงนี้นะครับใครจะให้1,000 บาท 2,000 5,000 10,000อันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับผู้ที่มีความสามารถแต่พี่น้องของเราเนี่ยเพื่อให้เกิดความหลากหลายกว้างขวางยิ่งขึ้น มีมากให้มากมีน้อยให้ตามกำลังความสามารถขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับอามานที่ท่านพี่น้องตั้งใจที่จะเริ่มสร้างบ้านพักพิงเด็กกำพร้าที่ อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้นะครับ ช่วงท้ายแล้วฮะคุณซับวานให้ได้พูดคุยตรงนี้เชิญชวนให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมซอดะกอญาริยะห์กัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ เชิญชวนพี่น้องนะครับเหมือนที่บางอายุพูดนะครับว่า วัตถุประสงค์ของเรานะครับตามที่ เราวางแผนไว้เราแพลนไว้ว่าเราจะสร้าง ศูนย์พักพิงเด็กกำพร้าแล้วก็มูซอลลานะครับก็ เชิญชวนพี่น้องนะครับร่วม นะครับ ช่วยให้พวกเราได้ บรรลุวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ได้ทำงาน เพื่อสังคม เพื่อพี่น้องในพื้นที่เบตงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ไป นานนะครับ
ยาวนาน
ไปยาวนานนะครับเพราะว่าตอนนี้17ปีแล้วที่ทำมานะครับแล้วก็เราก็อยากอยู่ต่อไปนะครับเพื่อให้กับพี่น้องเราจะได้มีที่วากัฟมีสถานที่ มี ศูนย์พักพิงให้กับพี่น้อง เด็กกำพร้าในพื้นที่เบตงแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องที่ทุกท่านที่เป็นแฟนยาตีมทีวีนะครับช่วยกันสนับสนุนให้องค์กรเล็กๆของเบตงคือชมรมมุสลิมสัมพันธ์บรรลุวัตถุประสงค์ ในการตั้งมั่นที่จะทำเพื่อ ไอเด็กกำพร้าและก็ สังคมเล็กๆกลุ่มหนึ่งของอำเภอเบตงครับผม
Setelah jana sesuh
ครับทางชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งยาตีมทีวีแล้วก็ทั้งผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้สนับสนุนกับชมรมเราตลอดมาครับขอขอบคุณมากครับ
ผู้กองเชิญฮะ
ครับ พี่น้องครับผมขอเชิญร่วมทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ นะครับบริจาคกองทุนละ500 บาท เพื่อศูนย์เด็กกำพร้าและมูซอลลาเบตงครับ
นี่เป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่สุดอีกทีมหนึ่งในจังหวัดยะลาที่เราได้สัมผัสมานะครับ ยืนยันได้ว่าเป็นทีมที่ทำงานจริงแล้วก็ดังที่อาคารที่ท่านเห็นนี่เป็นมูซอลลาเป็นสถานที่ละหมาดส่วนด้านซ้ายมือพวกเรานี่ จะเป็นสถานที่บ้านพักพิงเด็กกำพร้าเป็นสถานที่ประสานงานพร้อมทั้งพักพิงด้วยนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของความดีที่พี่น้อง มุสลิมสามารถที่จะซอดาเกาะห์ญาริยะห์จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์แล้วนี่ก็เป็นบ้านพักพิงเด็กกำพร้าที่ไว้รองรับลูกๆกำพร้าที่ไม่มีความสามารถที่อ่อนแอต้องการการช่วยเหลือ พี่น้องครับรายการนี้เราจัดทำเพื่อที่จะได้สนับสนุนส่งเสริมชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงและการทำงานเพื่อเด็กกำพร้าและเพื่อสังคมมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความร่วมมือที่เราจะได้ร่วมกัน สนับสนุนส่งเสริมบ้านพักพิงเด็กกำพร้าที่เบตงแห่งนี้ได้สำเร็จพี่น้องสามารถร่วมบริจาคดังหมายเลขบัญชีด้านล่างนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาร่วมกันสร้างบ้านพักพิงเด็กกำพร้าที่เบตงแห่งนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมเสียสละกันมาหลายปี17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นความดีเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราได้มีส่วนร่วมมือกันในการสร้างสรรค์ สร้างความมั่นคงสร้างชีวิตความเป็นอยู่ให้เด็กกำพร้าให้ดียิ่งขึ้นนะครับลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย